ครับผม ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลทุกท่านที่เคารพรักและคิดถึงครับ หลังจากเฮา ได้เหตุงาน มาหลายมือแล้วครับบ่มีเวลาถ่ายทำนำเสนอให้พี่น้องเยี่ยมชม อ่านำหัวน้ำสวนเฮาก็ได้ ได้หญ้าเสียหญ้าครับพี่น้อง ยาคาหญ้าก็คือจอบกับเสียมขนาดแท้ เฮาก็ได้เหตุงานครับเหตุงาน นำพาพี่น้อง เข้าสู่ช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ครับสวัสดีทุกท่านทุกที่ทุกทางผู้อยู่ไกลอยู่ไกล แฟนคลับ ที่เคารพที่ เคารพรักและคิดถึง อ่าโอพิษบ่ถือขอโทษขออภัยครับบ่ได้ตัดต่อพี่น้อง อ่ากราบขอประทานอภัย เป็นเรื่องธรรมดา ฝากถึง เพื่อนพ้องน้องพี่ พี่ไอ้น้องน้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ครับ เขามา รับชม ทางสวนเฮา ครับรู้สึกว่าช่วงนี้ ฟ้าฝนก็คือสิ จางหายไปแล้วครับคือสิเบิดฟ้าเบิดฝนแล้วพี่น้อง พาพี่พาน้องรับชมครับ หลังจากเฮา ความเคลื่อนไหว จากทางสวน ได้เฮ็ดงานครับ ยังบ้านพักผ่อนครับพี่น้องก็ยังเฮ็ดไป เสียหญ้าได้หญ้าไป เฮาก็สิได้ปลูกของ อ่าพริกเขือ อ่าที่ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับบักบวบปลูกลงไป คะน้า สลัด ผักกาดกระจอกกระจ้อนปลูกลงไปครับพี่น้อง กำลังเคลียร์พื้นที่ อ่าก็ปลูกได้เป็นบางส่วน ครับเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป อ่าพาพี่พาน้องเขามาเยี่ยมชมลูกหลานน้องนุ่ง อ่าผู้ที่ มีความสนใจ อ่าเนี่ยนำทาง ของ คนรักเกษตรครับก็เข้ามาเยี่ยมชม อ่าการ เอาหญ้าเฮาก็เสียเอาสิละครับพี่น้องเฮาก็เสียเอา เศษหญ้าที่เฮาตายออกเสียออก เฮาก็จะทิ่มครับประโยชน์ของเขาหลายพี่น้องสามารถ อ่าเป็นปุ๋ย ให้พืชไม้ต้นไม้เฮาได้อยู่ได้กิน อ่าต่อไป เป็นปุ๋ย อ่าเกรดเอชนิดนึงครับเฮาก็ อย่าเอาไปถิ่มครับพี่น้อง <coughs> ครับ คือแบบย่างกับคุ้มน้ำเงาเขาครับคุ้มน้ำเงาเขาเพื่อบ่ให้เขา อ่าแห้ง บ่ให้แห้งครับเศษหญ้าเรานี่เขาแห้งตายไปแล้วเขาจะเบื่อเป็นปุ๋ย พืชไม้เขาก็ได้กินครับได้กินสารอาหารจากเศษหญ้าเรานี่ ครับนี่แหละครับพี่น้องทุกท่านทุกคน เขามาเยี่ยมเยียน น้อมรับ คิดว่าจะถึงทุกคนทุกท่านนำเอา สิ่งที่มีสาระมีประโยชน์ การเคลื่อนไหว ของทางสวนเฮา ครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไป จังซี่แหละครับ ทุกคนทุกท่านเขามาเยี่ยมชม เป็นกำลังแรงใจจากทางช่องทางทางสวนเฮา ครับพี่น้องหลายที่หลายทาง ยังเก็บบ่ทันแล้วเคลียร์บ่ทันแล้ว เฮากะสิคอยเฮ็ดคอยทำไปครับ แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง หาแดด จัดแดดฮ้อน คนกินแดดครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไป <laughs> ฮ้อนเฮาก็เศร้า เศร้ามีแห้งแล้วออกมาเฮ็ดต่อ ครับภาพลับมุมมองส่วนทางนี้ก็บ่ทันได้ เคลียร์หญ้าครับทางในเฮาก็บ่ทันได้เคลียร์หญ้าเคลียร์ ตัดหญ้าตัดงูออก ก็คอยเฮ็ดไปครับ ก็จักหน่อยก็สิงามหูงามตาครับพี่น้องก็ค่อยๆเบิ่ง ค่อยๆเบิ่งไป เฮ็ดไปครับ ช่วงถึง เอา ของ สินค้าเฮานำส่ง ทางชุมชนสินค้าเป็นตะไคร้เป็น เป็นการ เสริมรายได้ของเฮา ให้ได้ไปเป็นมือเป็นเว้นครับจะมีกล้วยมี ข่าตะไคร้เฮาก็ส่งทาง ชุมชนทางแม่ค้าเพิ่น มาปลูก ช่วงนี้ก็เบิดฝนแล้วเฮาก็กำลังเล็งครับกำลังเล็งเห็ด อันนี้ต้นหมากครับพี่น้องต้นหมากเฮาก็ปลูกไว้ครับเพื่อเป็นการชน ของลมเวลาหน้าฝนเข้ามาเฮาก็คอย เป็น ป้องกันลมได้ซอยกันครับเฮาก็คอยปลูกแซมลงไปครับพี่น้องพืชใหม่พันธุ์ใหม่ พืชผักส่วนต่างเฮาก็ สิคอย เฮ็ดให้นำพาพี่น้องนำเสนอ ให้เยี่ยมให้ชมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจครับหลายมือแล้ว ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง นำเบิ่งก็เฮ็ดงานครับเฮ็ดงาน เวลาเฮ็ดงาน คนก็บ่หลายคือผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับคนก็แค่สองคน เฮ็ดแบ่งงานกันไป แข่งเวลาครับคอยเฮ็ดคอยทำให้พี่ให้น้องนำพาเสนอ สิ่งใดดีๆภาพลับมุมมอง ครับ เฮาก็บ่ได้ใส่สารเคมีครับคือ การเอาหญ้าเอายูในหัวในสวนเฮา มีได้หญ้าแหน่ เฮาก็ตัดแหน่ บ่ทันเฮาก็ตัดครับพี่น้องเฮาก็ตัดเอา อย่าไปใส่ยาอย่าไปใส่สารเคมีครับ อันตราย ครับ เฮากับตัวเฮาหรือกับ สัตว์ใน น้ำในหนองปูปลาเฮาครับ เฮาก็ ระมัดระวังคือผมบอกให้พี่น้องฟัง ครับสำหรับมะพร้าวเฮาก็สิได้วาง สายน้ำหยดตัวครับครับต่อไปนี้ก็สิได้ ปลูกทางข้างเฮาก็สิปลูกผัก บักแตงบักเต้า บักถั่ว ปลูกลงไป บักพริกเขือ นี่แหละครับเฮาก็สิรอให้หญ้าแห้ง ก็สิค่อย ค่อยเฮ็ดไปครับค่อยปลูกไปนำเรื่อยๆส่วนหนึ่ง ก็ ก็ปลูกมาแล้ว แต่ก็แล้วบ่เป็นครับพี่น้องเพราะเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็สิค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ่าให้ ทัน การตลาดการค้าการขายแต่ดึงเขากับบ่ทันครับบ่มีของสิส่ง พยายามเร่งรัด ครับสองคน ตายาย บ่ทันได้พักผ่อนแต่ละมือก็ครับหาเวลาพักผ่อน แทบสิบ่มี เฮาก็ ก็ต้องสู้ครับต้องสู้ ต้อง อ่าดิ้นรน เฮ็ดให้ มีทางรอดมีทางเลือกหรือมีทางที่อยู่ได้ อ่าเฮาก็เฮ็ดไปครับ เพราะว่าการสู้ชีวิต มันก็ต้องสู้ไปถึงที่สุดครับพี่น้องปากกัดตีนถีบอ่าเรื่องธรรมดา เอาบ่เฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงเฮ็ดจังเฮ็ดให้ถึง อ่าเฮาบ่ขยันบ่สู้อีหลีมันก็ยืนหยัดบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่มีไร อ่าทางนอกทางอื่นมาเฮาก็ต้อง อ่าพลิก หา น้ำพื้นดินเฮาครับ อ่า พี่น้อง การเงินการทองหาเทื่อสิได้มากับ ด้วยความลำบากครับ หาของขาของขายเฮ็ดภาคเกษตร ก็บ่แม่นว่าแนวง่ายพี่น้องทุกคนทุกท่าน เข้ามา รับชมรับฟัง อ่าผมก็สิได้อธิบายบรรยายความ อ่าการไปการมาการเฮ็ดการทำการเคลื่อนไหวบ่อนพ่อปีครับพี่น้องมะพร้าว อ่าบ่อนพ่อปี อ่าอีกหลายเดือนอยู่ครับจังสิพ่อปีพี่น้อง เบิ่งภาพรวม อ่าครับเบิ่งเอาภาพรวมแดดแห้งๆครับแดด จักกล้าช่วงนี้ ประมาณบ่ายบ่ายโมงครับบ่ายโมง อ่าแดดจัดคักเข้ากับผ้า อ่าช่วงนี้ก็สิพักผ่อนแหน่ อ่าสิพักเอาแห้งจักหน่อยเช้ามีแห้งแล้วก็สิเฮ็ดงานต่อครับเฮาก็นำพาพี่น้องนำเสนอ อ่าเดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่แนว อ่าค่าค่าแนวจากเฮ็ดพี่น้องมีแต่นั่นงานทางนั้นงานหลาย อ่าล้นตีนล้นมือก็ค่อย อ่าคันสินั่งแหน่เฮาก็ เลี้ยวไปก็เห็น แต่แนวสิเฮ็ด ครับก็ปลูกในบ้านเพิ่นก็ได้ปลูก อ่าบักหือบักบัวครับกำลังปลูกลงไป อ่าครับแซมแจมกันไปทำปะปีปะปุยแล้วครับเพราะว่าการเฮ็ดเกษตร เฮาก็ ปลูกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง อ่าที่สามารถ อันนั้นได้อันนี้เนี่ยอันนั้นอย่าง อ่าหลายอันหลายอย่างเฮาก็นำขาน้ำขาย ก็เป็นหลายหลาก หลายหลายแนว ครับ สารพัดอย่างครับผักพี่น้องกำลัง ลงกำลังกายกำลังเกิดครับกำลังเกิด อ่าเพิ่นก็เฮ็ดไปนำ อ่าบ่ทันพักผ่อนอยู่พี่น้อง อ่าแม่บ้านเพิ่นก็ เอาอยู่พอปานนี้ อ่าส่วนตัวผมก็ คือกันละครับเพราะว่าภาคเกษตรมันก็ต้อง อ่าสู้ต่อสู้ละพี่น้อง อ่าเฮา เฮ็ดจั่งใดเฮาสิให้มี อ่าการเคลื่อนไหวการค้าการขาย อ่ามีรายได้ อ่าให้ได้จุนเจือครอบครัว อ่าก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่ง รับชม อ่าทางช่องทางยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามา เยี่ยมชม อ่าทางช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร อ่าพาพี่พาน้องโอ้พี่น้องไอ้แดดฮ้อนแห้ง สำหรับที่คุ้มไว้นี่ก็คือเพิ่นแปะผักเบี้ยผักหน่อยครับเบี้ยผักบ่ทันได้ บ่ทันได้แข็งโตแล้วก็บ่ทันได้ ติดบอกไงบ่ทันได้ติดพี่น้องก็เฮาก็ได้ป้องกัน เพื่อเขาบ่ให้ถูกแสงแดดรอเวลา จากสองสามมื้อให้เขาติดแล้วเฮาก็จังค่อยรื้อออกครับนี่ล่ะคือที่ อ่าเพิ่นก็ ภาคเกษตรของเฮาก็เฮ็ด ไปครับหา อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าคนบ่ เกษตรคนจน เทกของแท้ขนาดเดียวขนาดแท้เลยพี่น้องเกษตรคนจน อ่าบ่แม่นเกษตรคนรวย อ่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าพาพี่พาน้องพาพ่อพาเมีย อ่าพาลุงเอาอา หน้า ลูกหลานเข้ามา รับชมครับ อ่ารับชม เบิ่ง อ่าวิธี อ่าเยี่ยมเยียน การเฮ็ดการทำการเคลื่อนไหว ทุกภาคส่วนเฮาก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองบ่มีการใส่แรงงานทั้งนอกเฮาเฮ็ดแค่ อ่าสองคน แค่ครอบครัว อ่าเมื่อยล้าเมื่อยล้า อ่าพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละครับพวก ทุกท่านที่เพิ่งอ่า เขาเยี่ยมชม ทางช่องทาง ภาคเกษตรแต่ละ สวนของท่านของเพิ่นได้นำเสนอกับบ่แม่น ง่ายๆครับบ่แม่นเรื่องง่ายเพราะว่าการเฮ็ด เฮ็ดจริงเฮ็ดจัง กับการใส่แรงงานคนละอย่างครับบ่สามารถที่อธิบาย ให้พี่ให้น้องเข้าใจได้เพราะว่าผู้ที่ใส่แรงงาน บ่คือผู้ลงมือเฮ็ดครับแม่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ผู้ลงมือเฮ็ด อ่ารู้จัก การพากเพียรการเอาใจใส่ การดูแลการรักษาพืชไม้พันธุ์ไม้ หรือปลูกพืชผัก เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กินได้ขายเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิได้งอกได้งามเฮาจั่งสิมี การ ความงามได้เอาไปค้าไปขายครับว่าเป็นเรื่องง่ายครับพี่น้อง บ่เป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ผู้เพิ่น ที่ออกมา หรือนำไปถ่ายทำน้ำสวนน้ำหัวน้ำสวนของพี่น้อง เพิ่นกับภาพพี่น้องเบิ่งภาพลับมุมมอง ที่สวยหรูดูดีแต่เพิ่นก็บ่สามารถอธิบาย ให้เฮา ฟังได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนต่างของทางสวนผมเฮ็ดเองทำเองครับ พี่น้องเฮ็ดเองทำเองสามารถ รู้จักกับความลำบากจักกับ การอดทน ยากง่ายส่ำใด ฝากพี่ฝากน้องเขามาสำหรับลูกหลานผู้ที่ ได้ ตอบโจทย์ไปว่าทุกท่านแล้วผู้อยากเฮ็ดเกษตร อยากเฮ็ดอยากทำ ภาคปฏิบัติ ก็ขอให้น้องนงหรือ เอ ไอ ป้าลุง ซ้ำเฮาพันเกียร์โตครับซ้ำเฮาสุขภาพร่างกายดี อย่ารีรอครับการเฮ็ดงานในเมืองในนาการรับจ้าง เป็นลูกน้องคนต่อไป ว่ามือมือดีมือสิ้นมือสุด มีแต่ความเมื่อยล้าครับได้เงินได้ทองก็ได้จริงครับแต่อันนี้เฮาเฮ็ดเมื่อยล้าเฮาก็เป็น ของเฮาภาคภูมิใจในสิ่งที่โตของเฮามีของเฮาครับ เฮาเมื่อยเฮาก็นั่งเฮาก็พัก เฮ็ดงานรายวันเมื่อยก็บ่ได้พักพี่น้อง สี่โมงห้าโมง เงินสองสามร้อย ก็ค่าแรงก็สองร้อยสามร้อยห้าสิบคู่มือนี่ก็แพ้ตาย ฝากพี่ฝากน้องน้องนุ่งลูกหลาน อ่า ก็เฮาก็เฮ็ดเป็นตัวของเฮาครับเฮ็ดเป็น อาชีพของเฮา มันก็มีความสบายใจครับ มีความสุข พี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปพักไป สามารถ อันใดเติบโตอันใดงาม เฮาก็เอาเขาเหล่านั้นไปค้าไปขายเฮาก็ปลูกฝังลงใหม่ แซมกันไปเป็นหุ่นไปพี่น้อง เป็นชุดไป ครับ ภาคเกษตรของ คน เฮ็ด กับคนปฏิบัติ พี่น้องปองปายลูกหลาน ทุกคนเพิ่นก็มีความ สนใจเข้ามาเบิ่ง ก็หลายท่านครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากท่าน น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ โดยความเคารพ ขอความ อนุเคราะห์จากพี่จากน้องขอกำลังแรงใจครับ ช่องทาง คนรักเกษตรแต่ผมได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง สี่มือห้ามือขึ้นหลัง ส่วนนี้บ่ทันได้เสียหญ้าได้หญ้าครับยังหกอยู่ ยังหกอยู่แต่ผมก็ได้เฮ็ด มือสองมือ ก็รู้สึกว่า แล้วก็ได้ลงพักครับพี่น้องก็เฮาก็ เฮ็ดไปครับก็เสียหญ้าเราเว้าตามภาษาอีสานพื้นบ้านเฮาก็คือเสียหญ้าแล้วพี่น้องได้หญ้า คอยเฮ็ดคอยทำ คอยปลูกคอยฟัง ครับวิถีชีวิตได้เป็นไปแบบนี้แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดไปครับ เพราะว่า เฮามีหยุดมีการยึดมั่นในการเฮ็ด ในสิ่งนี้มีใจรักทุกคน หรือตัวผมเองก็บอกให้พี่น้อง ได้เป็นข้อคิด ความ การอยากเฮ็ดอยากทำ อย่ารีรอเพราะว่าหลายท่านที่เขาไปเฮ็ดงานในเมืองหลวง ก็ได้ว่าลำบากลำบนเมื่อยล้า เฮ็ดงานบ่ได้พักได้เซาหาเวลานอนเวลาพักก็บ่ค่อยมี มันก็เปลี่ยนไปแบบนั้นล่ะพี่น้อง ลูกหลานทุกคน เอามา หันเอาใจใส่ ครับการเฮ็ดเกษตรคือผมบอกไปก่อนหน้านี้เฮามีที่มีทาง มีที่มีฐาน สองไร่สามไร่เฮาก็สามารถสร้าง ให้เป็น ทรัพย์สินเงินทองให้เป็นธุรกิจได้ครับ อ่าบ่ได้ใช้เรื่องยากเลยพี่น้องเฮาก็อดกระทน อ่าอดกระออมกับบดกระอัดมากับมันกับ อดทน อดออมการได้มา อ่าขยันหมั่นเพียร อ่าสู้ถึงที่สุดครับพี่น้องเฮาก็ต้องสู้ถึงที่สุดเพราะว่า อ่าเฮา ได้สละ อาชีพการรับจ้าง เฮาอยากมาสร้าง ให้มีหลักฐานให้เป็นทรัพย์สินเงินทอง อ่าแหล่งที่สมบูรณ์ อ่าด้วย ทรัพย์สินด้วย อ่า ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เกิดกับครอบครัวเฮา <coughs> ดีไปตลอดครับเฮาก็ต้องปรับปรุงพัฒนาปลูกฝัง บูรณะดูแลรักษา ครับต้นไม้ที่ปลูกลงไป เฮาก็ปลูกผักแซมแกมกันไปครับให้เขาอยู่ร่วมน้ำกันเขาเรานี่ เติบโตขึ้นมา ก็หดน้ำหดใน ดูแลเขาไปเขาก็ได้กินน้ำอุดมสมบูรณ์ไปน้ำกันครับ เขาก็สิมีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ ใส่ฝุ่น ก็เขาก็สิได้กินฝุ่นน้ำกันเขาเรานี่ก็สิ อยู่น้ำกันได้ครับเติบโตงอกงามอุดมสมบูรณ์ไปครับตลอด นี่แหละครับพี่น้อง เฮาปลูกพืชหลายชนิด ให้เขาอยู่น้ำกันเขาก็อยู่น้ำกันได้ เขาก็ ต่าง พืชใหม่ สามารถ เข้ามา ปลูกลงน้ำกันครับเป็นต้นนี้ทางนี้ก็ยังพันแล้วครับก็ค่อยๆเคลียร์ๆไป แม่บ้านเพิ่นก็ จัดออก จัดสถานที่ เพื่อสิลงผัก ครับก็สิปลูกให้เต็มแล้วครับก็สิปลูกไปเรื่อยๆปลูกทางนี้แล้วก็สิ ไปทางหน้าทางเลยพี่น้องทางทางเขาเพราะว่า ก็ใส่เวลาคอยเฮ็ดไป คอยเฮ็ดคอยทับ คอยขูดคอยเก่าคอยจับคอยบายไปนี่แหละพี่น้อง ครับ ส่วน เบี้ยผักเพิ่นเพิ่นก็ได้ช่ำ เพิ่นสิปลูกแบบไฮโดรครับส่วนทางนี้กำลังเคลียร์ กระถาง เคลียร์กระถางเคลียร์กอง หลายหลายอย่างครับพี่น้องเบิดฟ้าเบิดฝนเฮาก็สิ พาพี่พาน้อง เบิ่งการเคลื่อนไหวการเฮ็ด ที่ได้อธิบายพี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดเวลาเฮาปลูก ปลูกจังใดมีหยังแหน่ ก็สินำเสนอให้พี่น้อง เยี่ยมชม ครับ ยัง บ่ทันได้เคลียร์ครับยังบ่เคลียร์เสียหญ้า ออกให้แปลนซะก่อนเฮาก็จังค่อยสิ คอย ปลูกมาทางพี่ ให้ มีแต่ของกินได้ครับพี่น้องให้มีแต่ของกินได้เฮาย่างไปใช้ก็ให้มีแต่ของอยากของกินของขาของขาย ให้เป็นประโยชน์ ที่สุดที่เฮาสิสามารถปลูก ให้ได้ให้หลากหลาย ครับสำหรับผักกระแยงก็ขยายออกมาครับกำลังจะขยายออกมาไหม อ่าเฮาบ่ให้สูญหายบ่ให้สูญพันธุ์ครับ บ่ให้สูญพันธุ์ เฮาก็ ปลูกลงไป สำหรับพืชผักขายดีพี่น้องทางการตลาดทาง แม่ค้าชุมชนเพิ่น ต้องการหลายครับสารพัดอย่าง ผักติ๋วผักเม็ก ผักกระแยง ผักกาดผักหยังกระซังครับได้ขายดีพี่น้อง ขอ ผู้มีใจรัก ทุกท่าน เข้ามา เบิ่งเป็นตัวอย่าง ส่วนผักกาด ผักกาดดอกครับอันนี้กำลังเป็นเบี้ยน้อยกำลังสี กำลังเจริญเติบโต เทิง เห็ดใหม่ปลูกใหม่ เห็ดไปน้ำ กระเบื้องไปน้ำรักษาไปน้ำครับ ทุกการเหตุการทำล้วนแล้วแต่ ถามว่าลำบากว่าพี่น้องถามผมว่าลำบากมันลำบากมันก็ลำบากครับพี่น้องเขาเฮ็ดหยังมันก็มีความลำบาก มีความเมื่อยความล้า รับจ้างรับบายแห่งลำบากแห่งเมื่อยแห่งล้าแห่งบ่เป็นอิสระ แห่งบ่เป็นตัวของเฮาครับพี่น้องแห่งบ่แม่นของเฮา อ่าตื่นขึ้นคำมา การใส่ใจลำบากยิ่งการรับจ้างนี่คือ อ่าทิ้งที่ ถูกต้องพี่น้องขอให้ลูกหลานน้องนง อ่าเอ่ยอายปาลุงพ่อแม่ทุกคน อ่าเชิญชวนครับ หันมาเฮ็ด อ่าภาคเกษตร ของเฮา เฮามีทีมีทางมีไฮ่มีนา ทุกคน เฮ็ดได้ปรารถนาดีจากช่องทางคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ขอให้พี่ให้น้องเข้ามาเบิ่งแง่ง เอาไปพิจารณาครับรับรับชมให้เป็นประโยชน์พี่น้องลูกหลานน้องนุ่งให้เป็นประโยชน์ให้มีสาระ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อความอวดโอ่และอวดอ้างเฮาเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างของน้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ ป้าลุงเอาอาผู้อยู่ไกลอยู่ไกล สำหรับเพื่อนฝูง ช่องทาง ยูทูบ ทุกคนก็ขอ ให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเขามากดติดตาม เบิ่งแง่ง นำการเคลื่อนไหวของช่องทางของเฮา กะสีพาพี่พาน้อง เยี่ยมชมหรือปฏิบัติ แบบใดเหตุแบบใดเคลื่อนไหวแบบใด ถ้า เอาสาระและประโยชน์ สร้าง ตัวตนครอบครัวเฮาให้ มีแต่ความผาสุก เพิ่มพูน บริบูรณ์พูนทรัพย์ให้ บ่อดบ่จนบ่อดบ่อยากครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮามีอยู่มีกิน อ่า มีค้ามีขาย มีรายได้ อ่ามันก็เกิดประโยชน์เกิดความสุข อ่าคนว่าพี่น้องก็ขอเขามาเบิ่งแง่งครับส่วนน้องสาทางนี้เฮาก็น้ำก็ อ่าก็ให้หลายครับส่วนทางนอกก็ปลูกไปเรื่อยๆครับคือกันครับพี่น้องก็ปลูกคือกัน อ่าเพิ่นก็ปลูกมาหลายแล้ว อ่าหลาย อ่าเฮาเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้หลายกว่านี้หลายกว่านี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพิ่มทวีขึ้น อ่าให้หลากหลายให้หลายที่สุดเพราะว่าเวลาเฮาจำหน่าย พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ต้องการเพิ่นก็เอาหลายเฮาก็ต้อง เฮ็ดให้ หลายที่สุดที่สิเฮ็ดได้ ครับ อ่าเป็นการ สร้างสรรค์โดยคุณงามความดีด้วย อ่าการเฮ็ดการทำฝากพี่ฝากน้องเข้ามา เบิ่งแยงครับเข้ามาเบิ่งแยงอ่าฝาก ทุกคนทุกท่านเพื่อนเพื่อนๆ อ่ามาเข้ามา เบิ่งการเฮ็ดการทำเฮา ครับทุกคนบางท่านบางคนเพิ่นก็ อ่าออกไอเดียเพิ่นก็ว่า อ่าเฮ็ดเกษตรเล็กที่เริ่มต้น อ่าที่ไปที่มา ก็บ่ทันฮู้เพิ่นก็ได้ มาถามว่าวางแผนแบบใดเฮ็ดแบบใดผมก็ได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ อ่าแล้วแต่เฮาสิ วางแผนตามใจมักของท่าน ไม่ว่าการปลูกการฝังเฮาก็ปลูกลงไปเลยพี่น้อง อ่าแหล่งน้ำก็มีบ่อน้ำก็ให้มี อ่าเพราะว่า หน้าแล้งใช้น้ำหลายครับใช้น้ำหลายหล่อเลี้ยงต้นไม้พืชไม้ อ่าเสียที่ฮอด อ่าฟ้าใหม่ฝนมาก็ใช้เวลาหลายเดือนครับ อ่าเฮาพลิกผันครับพลิกผัน อ่าพลิกผันหาเงินหาทอง อ่าหาอยู่กับอยู่กับถิ่นอ่าอยู่กับถิ่นกับฐานกับ อ่าบ้านเกิดเมืองนอนเฮาครับคนอีสาน อ่าขยันทุกคนบ่อดบ่จนครับหาอยู่กับบ้านกับซองกับไร่กับนาครับพี่น้อง อ่าบ่เงินบ่ทองบ่บ่ อ่าทรัพย์สินที่เฮาสิสามารถ อ่าเฮ็ดขึ้นมา เป็นเงิน ทั้งนั้นครับสุดท้าย อ่าบ่บ่หลายอย่าห่างครับคลิปนี้ก็สิได้ อ่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนให้พี่ให้น้องรับชม อ่าเป็น ตัวอย่าง อ่าคิดเอาครับทุกท่านอันหากว่ามีประโยชน์ ก็ให้ขอให้กดไลค์กดแชร์เบิ่งแยงติดตาม ต่อไปขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ อ่าโดยความเคารพครับจากช่องทางคนรักเกษตร ก็สุดท้ายฝากพี่ฝากน้องทุกคนเข้ามาเป็นกำลังแรงใจโดยความเคารพครับ อ่าขอให้ พี่ให้น้อง ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บไว้จนครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ